แซ่บนัวครัวใจเกินร้อย
จ้า แบบว่าพอใจกันได้ แบ่งหนูเทกระเทียมเจียวหมดไปลูก หมดแล้วเหรอ พ่อไปบอกแม่บี เลยไปซื้อกระเทียมเจียวมา แล้วถึงหูจักร้านบ่วะ แม่ย่านท่านย่านแล้วบ่หูจักน้ำหมด เดี๋ยวเก็บไปหยิบแล้วให้เข้ามาเอาเพิ่มอีกก็ได้ ก๋วยเตี๋ยวเด้อก๋วยเตี๋ยว วันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวจ้า
ปานึกปานึกปีนี้ปานึกมาบ่น้อง เราโทรหาบ่ ปกติปานึกนี่สิมานะครับ พี่น้องสิสิมาเลี้ยงนะครับมาเลี้ยงกับข้าวนะครับมาหาโทรมาหาแม่รัดก็ได้ครับ
บอกเบอร์ไป
ศูนย์ แปด สาม เก้า เจ็ด สอง สอง ห้า หก สามครับเบอร์แม่รัดเด้อครับ
ก้อนละข้างนึงอ่ะ
นะครับการที่มาเลี้ยงในส่วนของ
คือเอาแก๊สดักช่วยเลย
เอากับข้าว
บางคนไม่คือเขา
นะครับผู้ที่มาเลี้ยงเครื่องนอกครัวแกง อีเมียทั้งเรืออำนาจวัดสีทรงบักนาวทรง คาตะไคร่เราส่งมาไปเนาะ
ต้นหอมทำทำใส่
น่าทานจังเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ อิสลามทานได้ จนร้านก๋วยเตี๋ยวได้เปลี่ยนชื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวใจเกินร้อยอ่ะพี่น้องคิดเบิ้ง ก๋วยเตี๋ยวนี่คือ อันดับหนึ่งเลยสำหรับน้องๆ มื้อนี้ซ้อมจะโมง เก้าโมงเช้า มื้อนี้มีกลุ่มปิดผมเด้อพี่น้อง วันนี้มีกลุ่มปิด อี พี ที่สิบสองพร้อม
ครับ
อันนี้ชม
ละลายนะครับ
อันนี้ชมนาของ แม่จำวะ ฤดูกาลนี้แทนเตเต้ครับพี่น้อง น้องก็สิกินข้าวเอ้า มาแต่เหิง
มาเมื่อวาน
ผู้บ่าวมุกดาหารเป็นปะ โออำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ใกล้ๆกัน คือมาซาแท้ดำนาอยู่ตีลูก
อันเฮ็ดเรื่องเลิกงานไอ้เฮ็ดเรื่องลาออกมาก็แล้ว
อ๋อ
อะไรมาหลัง
เห็นท่านหมูบ่เนาะ
ทาน
เป๊ะมากลูกเล็บเล็บมือพี่น้อง ผู้หญิง แซ่บบ่ลูก อันนี้โตตึงชายเกินร้อย
เรียนชายแท้
แดนชายแท้
สวัสดีค่ะ
เลยซ้ำ <laughs> อันนี้จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ สวัสดีป่านึกครับคิดฮอดเด้อป่า เห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วคิดฮอดป่าอีหลี
ฟ้าหนึ่ง
สวัสดีแม่สมพรครับแม่ศิริยา กำลังเบิงอยู่กาฬสินธุ์เพิ่นว่า แม่ศิริวันฝนตกบ่เนาะกาฬสินธุ์ดินดำนำซุ่มปลาซิวบอนซ้ำจระเข้ฟาดหาง คิว ซีในส่วนของ
สวัสดีค่ะ
แม่มาแต่ใส่นี่
จะชิ้นเงินจ้ะ
อ๋อเชียงยืน เนี่ยแผนก คิว ซี คุณกับแผนก คิว ซี นะครับคัดสรรวัตถุดิบ ให้ลูกให้เต้า
มี ว่าทางเขาแม่ว่ามา
โอ้ยถามดูแล้ว ฝากบอกแม่รัดแม่ยังนี่ปานึกปานึกว่าจังไหนเนาะแม่รัดก็ว่าคิดฮอดอยู่เด้
เดี๋ยวว่าคนว่าเปิดแล้ว
รอในกลุ่มครับ รอในกลุ่มแล้วนะครับผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรก็ทักทายเบานนท์สวัสดีครับ แม่นาลีครับ อ่าแม่วีรานุช อ่าแม่สมพูนรอในกลุ่มแล้วรอในกลุ่มแล้วผู้ใดซื้อบัตรในโอ โอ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 อย่างอยู่มวงสามสิบไอแบงโกเพิ่นไปเศร้าเสียงเศร้าเสกเด้อเมื่อวาน ต้องมีอะไรแน่นอน อ่าสวัสดีแม่ณัฐพรปัญญาด้วยนะครับแม่พาหุไร อ่าแม่แพงฟังไส้แม่น้ำโขงแม่น้ำของ ฟ้าฝนตกดีบ่เนาะทั้งบุญพิษณุโลกน้ำท่วมมาเลยบ่นนโทรไปหาอัน เอื่อยเมื่อวาน ยายบีมาเที่ยวหาครับพี่น้องยายบีมายาม มีแล้วพาแม่แตนไปเฮ็ดผมพุ่น บ่าวนนน้องแฝดมาหรือยัง น่าจะมาส่วงแรงๆครับ หลานก็เศร้าไข่ไปบุ ฝานเสร็จแล้วก็มาเฮ็ดแบบนี้เพื่อไปใส่น้ำซุป นะครับนี่ก็เรียนเรียบร้อยแล้วอันนี้คือแผนก ในส่วนของแผนก คิว ซี
แม่ใส่พริกน้ำมันก็ได้แม่
นี่แดดบ่ฮ้อนพี่น้องแดดครึ้มอันวันนั้นสิพายางไปหุ่นแล้ววันนั้นก็สิ ลงไลแล้ววันนั้นสิไปหาเอาคลิปแล้ว วันนี้ไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ อี พี ที่หก ร้อยยี่สิบสี่บาท ใครบอท่านจะซื้อบัตรนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ที่ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับ บรรยากาศดีดี สวัสดีอ่า แม่ละเอียดครับ บนนสิให้มาเบิงนี่พี่น้องบนนตากไว้ บนบนนเสียมาปลูกอันนี้รู้สึกว่าอันนี้รู้สึกว่าเออเป็นฟักแฟงหน่วยกลมๆสีขาวครับ นี่ กำลังขาเซ้าเคี้ยไปพุ่น ตายเบิดนี่แม่ใหญ่บ่แม่ใหญ่บ่อยู่ นี่บนนตากอันนี้ไว้ แม่รัดแล้วปาด ปาดง่ายบ่บุ ก็คอยกระปลูกจังสั้นล่ะคอย บนน ปลูกไว้ให้แม่แตน ปลูกไว้ให้แม่รัดได้กินใส่แกงองใส่ต้มใส่แกงไป แต่บักอื้อนี่ได้กินตั้งแต่ยอดไปเด้พี่น้องยอดดอกหน่วยนี่ได้กินเบิด มันต้องตากไว้แต่มันสิขึ้นบ่บ่ มันจะเอาไปปลูก มันเป็นเม็ดอ่อนมันรีบแม่พี่น้องจังซี่ พระเอกวีนะฤบดินทร์ก็ยังอยู่ครับเข้าสังกัดแล้วตั้งแต่มือเปิดมือปิดฤดูกาลเพิ่นมาเข้าสังกัดแล้วครับ จากหน่อยก็สิเพิ่นก็สิได้มาดอกก็สิเห็นศิลปินเนาะครับศิลปินจะเข้า บ้านพักซ้อมนะครับ วันที่ยี่สิบเก้านี่แหละไหวเวทีพร้อม จอบเบิงทั้งเพจคณะครับเพจขั้วใจเกินร้อยเพจช่องทางต่างๆของหมอลำใจเกินร้อยมีพระเอกวีนฤบดินทร์ พระเอกเล็กธนกิจนี่พระเอกไม่ใจเกินร้อย พระเอกวีก็ถือว่าเป็นพระเอกใหม่ได้บอเพิ่นมาใหม่ สวัสดีแม่นิ่มนวลครับ สวัสดีแม่สีเดียวเอาตกอยู่จ้าบอนนคนเก่งเพิ่นวะ ต้องขยันพี่น้องต้องขยันสวัสดีแม่ต้อยนาแกครับ ตากไว้มันแห้งแล้วพอนนสิมาปลูกพุ่น ปลูกทั้งพุ่น บอนนเห็นต้นมักสีดาต้นนี้แล้วบอนนคิดฮอดยายสวย สมัยตะกี้มาเก็บใส่ห่อข้าวสากนี่พี่น้องเม็ดมัน หน่วยมันสีใสๆจังซี่ นี่มันกินได้แล้วเด้ นี่ละแม่ใหญ่พามาไปมาเก็บไปใส่ข้าวสาก นี่มันสิเป็นจังซี่ พี่น้องมันก็สิกินได้เด้ หลายหลายพุ่นล่ะ ป๊าด เพีย มันมันสิออกรสชาติเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆ เพีย ครับในส่วนของเวทุงเวทีก็ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพาเลาะพี่น้องเวทีปีนี้เวทีอลังการ เป็นเหมือนเวที อ่า คอนเสิร์ต ที่เขาจัดกันระดับใหญ่ๆครับ จะมี ความแตกต่างหลายพี่น้อง บรรยากาศวันนั้นสิปลูกผักพูน มุมแก่ฟังพุ่นจักสิปลูกได้บ่บุเปิดวงก็สิเหยียบของข่อยคือเก่า นางเอกเก่าจะมีแต่แม่เล็ก นิลวรรณเพิ่นย้ายไปอยู่ เอ่อเกรียงไกรอีสานนครศิลป์แม่หยังพุ่นละ ทั้งชุมแพ มีผู้เดียวที่แม่เล็ก ที่บ่อยู่นำที่เหลือยังอยู่ครบครับ เอิร์ธ เสร็จไป บนนใหญ่บีกลับมาซอยคว้าที่จ้าเพิ่นว่า บนนก็บ่รู้ดอกแต่ดำเพิ่นมาเที่ยวแต่เมื่อวานนี่แล้วเห็นแต่เมื่อวานพอเมื่อวานบนนก็ไปเอาคลิปอายุโกดังลงสีเนาะยากอยู่แต่ไอ้ไลฟ์สด บนนยากอัน ยากเอาคลิปไลฟ์สด แล้วใครไปทำงานบ้านให้ล่ะ ก็มีคนใหม่ไปแล้วเด้ล่ะ แม่ ก็มีคนใหม่ไปอยู่นั่นล่ะถ้า คนเก่าไปคนใหม่มาเป็นเป็นวัฒนธรรมเป็นเป็น ก็สิมีคนอยู่นั่นล่ะบ่นุ่นมา แล้วก็น่าแล้วน่าสิกลับมื้อนี้แหละเพราะว่าหลังจากมื้อนี้อายไลฟ์สดเสร็จปุ๊บอายจะต้องไปขึ้นเครื่องที่ขอนแก่นเพื่อไปอัดรายการที่กรุงเทพมหานคร นะครับ แผนการจังใดบ่รู้แต่เห็นอายว่ามื้อนี้ไลฟ์สดแล้วแล้วก็คือสิกลับขอนแก่นเลย นะครับไปขึ้นเครื่องแล้วก็ไปกรุงเทพไปอัดรายการไม่ยังของช่องวันนี่แหละ นะครับมาลุ้นกับ เท่าที่รู้มาก็ถ้าเบิ่งเอาแม่ถ้าเบิ่งทั้งเพจทั้งอย่างนี้คือให้ได้เห็นกันเบิดอยู่แล้วนะครับ คือได้เห็นกันเบิดอยู่แล้วว่าผู้ใดไปผู้ใดมาผู้ใดจังใดกิจกรรมต่างๆนะครับผ่านทั้งเพจทั้งอย่างเดี๋ยวนี้บอนุ่นได้โทรศัพท์ใหม่นี่ลงจนตาสวดพุ่นคลิปเป็นคลิปเป็นไล่เป็นไม่ยังนะ นำให้เบิ่งเบิดสุอยาง นั่นบานนท์จวงจันทร์กลับมาอีกบ่ เราบ่มาแล้วไม่ใช่จวงนั่นนะเราอยู่ ไปอยู่รับรับงานอิสระเห็นว่าอ่าเพิ่นไปรับหยิบมาไล่ครับรับจ้างเย็บมาลัย มีจวง เพิ่นก็สิไปไปมาๆอยู่จังซี่ล่ะก็สิเห็น ในสื่อในโซเชียลในช่องต่างๆในคลิปในไลฟ์ต่างๆคือหลายนะแต่ละศิลปินหรือผู้ดังๆนี่ไปนั่นไปนี่ก็สิเห็นกันเบิด ว่าเพิ่นไปไสมาไส ไปถ่ายละครเออนั่นล่ะอายสิขึ้นไปกรุงเทพไปถ่ายละครนี่ล่ะช่องวันหรือหยังนี่ล่ะ แล้วว่าอยู่ บอสไปถ่ายละคร สวัสดีเอื้อยน้องเยาวขนมจีนเส้นสดป้าบ่ได้ห่างบ่ละบ่ได้ล่างบ่ได้ไล่บ่ได้ล่า คิดฮอดกันคือเก่า สุผู้สุคนครับคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูตั้งแต่บ่โดนเฮ็ด เอาเป็นเป็นเพจเป็นหยังมานี่ นะครับ คิดถึงคือเก่า ได้ไป ได้ขึ้นเต้ยเป็นวะ
ครับ
ไลฟ์สด ในกลุ่มปิด
ครับผมมาเจอกันเลยครับผม
บอกพี่น้องดู
ครับอ่าวันนี้เขามีอะไรสดกลุ่มปิดนะครับผมราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับผู้ใดอยากเจอน้องเอิร์ธและกาที่งานหมอลำใจเกินร้อยนะครับมีชุดดีไลฟ์ครับผมกะมาเจอกันในกลุ่มปิดใจครับผมสามารถซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook ซื้อตั๋วออนไลน์หมอลำใจเกินร้อยนะครับสามารถส่งผลิตในเพจได้เลยครับเจอกันครับ เอาเลยป่ะครับ แต่ไม่ต้อง AirDrop นะมันจะนานอยู่นิดนึง
ต้อง AirDrop
ครับ
คลิปกี่นาที
ประมาณสองนาทีครับสองนาทีสามสิบที
โอ้ยเขาเดียว เปิดวงเด้อจ้าจังวากันมันว่า
ได้ครับผมเจอกันวันเปิดวงก็ได้ครับที่ที่ผู้ใดสะดวกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางมหาสารคามหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี คนใดอยากเข้ามาเบิ่งนะครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้เจอกันครับผมที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย นะครับ เจอกัน
มื้อนี้น้องเอิร์ธขึ้นเวทีพร้อม
แม่ครับมันนี่เป็นเวทีครับตื่นเต้นหลายครับหมู่บ้านแบบ
ตื่นเต้นบ่ อันนี้เวทีหน่อยได้นี่
เวทีหน่อยครับตื่นเต้นแม่
เวทีเนี้ยเป็ดไปนี่
ว่าทันมีสุดเลยครับ <laughs> คิดหนักอยู่ว่าเจจังเด็ก เพราะว่า อยากออก
พี่พี่โบสิทุ่มอยู่ด้วย พี่วัชรากรมณีสกุลเนี่ยเจ้าภาพอุปถัมภ์พึ่งตอดปวด เดี๋ยวเพิ่นสิมาทุ่มดอก
ขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาคลิปน้องเอิร์ธก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวบนนั้นสิลงให้เบิ่งน้องน้องไปอันเศร้าเศร้าเสียงอยู่อยู่เอ่อสโตสตู นะครับน้องไปเศร้าเสียงอยู่สตูเดี๋ยวบนนั้นสิเอาลงให้เบิ่งวันนี้น้องก็ขึ้นเวทีพร้อมมีมีน้องเอิร์ธกับผู้ใดก็ พี่โอ อืม หนุ่มหนุ่มอุบลทั้งสองคนเลยแม่นบ่ ผู้บ่าวอุบลทั้งสองคนเลยผู้หนึ่งอยู่ม่วงสามสิบแม่นบ่เออ ผู้บ่าวอุบลทั้งสองคนเลยพี่น้อง สู้ๆบานนท์ติดตามตลอดนะครับน้อง แม่สาลีเพิ่นว่าน้องน็อตกับน้องนุ่นยังอยู่บ่ยังอยู่ครับที่ที่บ่อยู่นะครับมี พระเอกแคมป์สอนพิชัยนะครับที่ที่ที่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจส้มตำอยู่ทั้งชุมแพ แล้วก็ผู้ใด ถาเบิงแม่ถาเบิงดีกว่าบ่นุ่นจำบ่ได้หลายคนโพด นะครับแล้วก็ ในเครื่องของศิลปินก็ยังอยู่คือเก่านะบ่อยู่แต่แม่แม่เพน เออบ่แม่นแม่เล็กนิลวันที่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นลาจากใจเกินร้อยไปขึ้นกับทั้งชุมแพ นะครับ แล้วก็กลับมาเสริมทัพก็คือพระเอก วีนฤบดินทร์นะครับแล้วก็พระเอกเล็กธนกิจนะครับกสิมาเซอร์ไพรส์เปิดขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อวานนี้ก็มีมาผู้หนึ่งเห็นบ่แม่ผู้ใดบ่ท่านเบิ่งไปเบิ่งในในเพจคณะครับเพจบอยศิริชัยได้เบิ่งเพจสองเพจนี่คือเป็นเพจหลักนะครับที่มีคือเพจโอรัวคือโอรัวในที่นี้คือได้เบิ่งเบิดสุยางสุแนว นะครับมือไหนมีไลฟ์สดแบบใดตรงนี้นั่นนะครับแผนงานก็ว่างออกมาแล้ว นะครับวันที่หกวันที่หกเดือนหน้าหกแล้วก็ยี่สิบสอง แล้วก็มีอยู่กาฬสินธุ์อีกนะครับแล้วก็มีอ่าสิบแปดก็งาน อ่า งานกีฬาของ งานกีฬาของไม่อย่างของของหมอลำนี่แหละเพิ่นเตะกันอยู่เมืองขอนแก่นนะครับมนุษย์กสิทธิ์น่าจะไปไล่สดให้ได้เบิ่งนะครับฉะนั้นเตรียมพร้อม ในกลุ่มปิด
พี่นุ่นเปิดแค่เราก็ได้ครับบ่ต้องลงไลฟ์
เออเปิดแค่อดอบบ่
ครับ
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอบคุณครับ พอบอนุนไป เอาไปพิษณุโลกมาบอนุนเอาหัวใจไปเบิดแล้วฤดูกาลที่เก้านี่คือเอาหัวใจไว้บ้านเบิดแล้ว ฤดูกาลที่สิบก็เลยต้องมาตามหาหัวใจใหม่นะครับฉะนั้นมีหัวใจส่งรูปหัวใจบอนุนน้ำแน่นะครับบ่มีเงินค้ำกำแก้วบอนุนก็บ่ได้ว่าว่าแต่มีหัวใจมาให้ นะครับ วันที่ยี่สิบเก้าจะไหว้เวทีครับพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าจะทำพิธีไหว้เวทีเสร็จแล้วน้องๆก็จะขึ้นเวทีกันหลังจากวันที่ยี่สิบเก้านานนานน่าจะนะครับน่าจะวันที่ยี่สิบเก้าในแผนแล้วก็วันที่สี่ สี่กันยาคือไหว้พิธีไหว้ครู นะครับแล้วก็ยี่สิบกว่าๆนี่ก็คือซ้อมซ้อมใหญ่แล้วก็ยี่สิบสองสิงหานี่ ไปเบิดวงเลยกับงานครบรอบ จากปีนี้แหละ จังหวัดมหาสารคามอยู่ที่ศาลากลางเบิงฟรีพร้อมนะครับ ไปเต็มวงนะครับ ก่อนเรียกนะ ขึ้นอยู่ดอกถ้าอ่าถ้าออกไปแล้วเขามาไม่จ้าคอมเมนต์บ่ขึ้น บ่นนสบายใจแล้วแม่ครัวหลาย คือคือคือตอนแม่พูดถึงในส่วนของของของแม่ครัวนะครับในส่วนของการการซ้อมนี่ก็คือ ตอนนี้แผนกอื่นๆยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังหลายอยู่นะครับที่ที่เฮ็ดหนักที่สุดคือแผนกครัวเพราะทำกับข้าวสามมื้อเฮ็ดมื้อเช้าแล้วยังต่อตอนเที่ยงนะอันนี้จักโมงแล้วนี่สามโมงแล้วสี่ห้า อีกสองชั่วโมงตอนเที่ยงน้องก็ไปกินข้าวอีกแล้วก็คือ แผนกครัวนี่สิบ่ได้ออกจากครัวเลยได้แม่หนึ่งข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดกับข้าวเพราะการกับทำการเฮ็ดกับข้าวหลายๆนี่มันมันใช้เวลาโดนนะครับบ่การเฮ็ดเคียงงัวคั่วแกงลาบงัวคั่วไก่นี่กว่าสิหั่นผักกว่าสิลาบกว่าสิเฮ็ดสูตรใดนู่นนี่นั่น ที่เห็นเป็นหน้าตาเป็นตาแซ่บนี่ การเตรียมขั้นตอนในการเฮ็ดนี่มันมันหลายขั้นตอนซึ่งมันใช้เวลาโดน นะครับการซ้อมอยู่ในบ้านพักนี่ก็คือจะอยู่แต่ในครัวเลยครับนะครับชาเฮ็ดมื้อเช้าต่อเที่ยงเฮ็ดเที่ยงต่อตอนแลงหลังจากไหว้พระเสร็จน้องๆกินข้าวเสร็จแม่ครัวจึงจะได้พักฉะนั้นเป็นคนก็คือ บานนท์ก็บ่รู้ว่าบันปีนี้บานนท์สิไปประจำอยู่ครัวบ่กันก็บ่รู้คือกันนะครับก็ถาเบิ่งนะครับแต่ครัวคือสิมีแค่สามคนในการออกงาน นะครับสามคนในที่นี้คือสองคนไปจ่ายตลาดอีกหนึ่งคนคือ ไปหน้างานครับไปหน้างานเพื่อที่จะเตรียมตัว standby เจ้าภาพเอาข้าวสารมาให้เอาน้ำมาให้เอาเคียงง้อข้อแกงมาให้เนี่ยเพื่อที่จะ บอกเจ้าภาพว่าจุดตั้งเวทีอยู่หมองไหนจุดลงอยู่หมองไหนคือไม่พอจะมีสามคนแล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันอันนี้ช่วงบานนอยู่เด้แต่ปีที่สิบบานนกับบรูอาจสิมาประจำการอยู่ในส่วนของการเฮ็ด เป็นแอดมินเพจเต็มโตก็ได้นะครัวอาจสิมีแม่ครัวมาไปเพจเฮ็ดก็ได้ก็บ่รู้ก็ติดตามให้ให้ติดตามเอาจังซี่ซะ นะก่อน นะครับไปจ่ายตลาดเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี่ก็สิแล้วคือมันสิ รถครัวสิเข้าหน้างานซ่านะครับรถทีมงานก็สิฮอดหน้างานเบิดแล้วนะครับฉะนั้นเจ้าพอรถทีมงานไปฮอดปุ๊บเจ้าภาพก็สิไปติดต่อว่า เขาน้ำซ้ำปลาเอาไว้บ่องใดสิเพราะเพราะ น้ำนี่ก็สี่สิบถังพุ่นเด้ อันนี้แม่ครัวกับผู้หญิงสองคนแม่นบ่ข้าวสารสามสอบสอบละห้าสิบโลนี่ ถ้าเอาไปไว้หม่องอื่นนี่บ่ต้องจะต้องไปแบกเอา คิด นั่นคือ จะแบ่งงานกันแบบนี้ละแม่นะครับแต่ช่วงการสอบอยู่ในบ้านพักเนี่ยก็จะมีแม่ครัวหลายคนหนึ่งหนึ่งเขาคนหนึ่งหั่นผักคนหนึ่งหั่นหมู นี่แหละ เอื้อยขอคลิปผู้บ่าว เอ็ดแน่ไม่ยังนี่ ขอคลิปพระ บ่าวเอิร์ดบ่แม่เออ พี่ เอื้อยนงเยาขนมจีนเส้นสดเดี๋ยวบนนท์สิลงให้ครับ ครับ ใครยังไม่นั่นเห็นนี่ก็คือ กสิมาดีแลกเนี่ยละแม่ดีแลกในที่นี้คือปรับเปลี่ยนบรรยากาศ ก็คือบานนอยู่ลานเนี่ยสมัยบานนอยู่ลานแม่นบ่ตื่นมาก็คือขายของแล้วค่ำมาก็คือนอนแล้ววันหนึ่งก็จะเวียนอยู่อย่างนี้นะครับโดยสิบ่เห็นอย่างอื่นนอกจากว่าตื่นมาขายของเช้าค่ำมาคือนอน ตื่น ตื่นกิน นอนจะอยู่จังซี่อยู่ในบ้านมันก็เกิดความเบื่อครับกติด หาดีแลกไปนะครับ ไม่บีของปวดหัวเข่ามาสวัสดีไม่ยันวงดีครับคิดฮอดด้วยครับคิดฮอดสุผู้สุคนครับ บ่ได้หักผู้ใดน้อยบ่ได้หักผู้ใดหลาย หักซ้ำกันเบิดสุผู้สุคนบานนสิได้ลำลาพาจากแล้วนะครับขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพเครื่องดื่มขอบคุณ เจ้าภาพกาแฟขอบคุณเจ้าภาพขนมขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับ ช่องทางการติดต่อนะครับว่าสิเลี้ยงเครื่องดื่มหรือเลี้ยงกับข้าวต่างๆนะครับ ทักไปหลังเพจครัวใจเกินร้อยสำหรับพี่น้องที่ส่งเมสเซจหรือขอความไปเพจคณะนะครับกสิบมีคิวงานการแสดงกระศูนย์เก้าสี่แปดหนึ่งเก้าสี่หนึ่งสามห้า ส่วนผู้ให้การสนับสนุนหลักฤดูกาลที่สิบนะครับยังบ่ confirm เดี๋ยวก็สิเห็นคาดหน้าคาดตาผู้ให้การร่วมสืบทอดสืบสานวัฒนธรรมหมอลำอีสานบรรณศิลป์ลำลาพาจากแล้ว ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนที่กดติดตามที่กดไลค์กดแชร์ นะครับที่อุปถัมภ์คำสู้สนับสนุนมาตลอดนะครับให้